แท้แดมวันนี้เรามีโอกาสได้เดินทางเข้าเมืองค่ะ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศที่จุดที่เป็นจุดเด่น ของทางผ่านที่เราจะเข้าเมืองนะคะขวัญเดินทางจากอำเภอกุดบากค่ะ ไปอำเภอเมืองค่ะทุกคน ใครที่เคยผ่านมาทางนี้จะรู้ว่าตรงนี้สวยงามมากๆเลยนะคะ แต่ก็ต้องขับด้วยความระมัดระวังค่ะ ที่นี่เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของจังหวัดสกลนครนะคะทุกคนจะเป็นโค้งปิ้งงูนั่นเองนะคะ จะมีความโค้งไปตามหุบเขา และวิวข้างทางก็จะเป็นทิวป่านะคะ ก็จะมีจุดพักรถ แล้วก็มีร้านกาแฟด้วยนะ ขวัญขอเก็บบรรยากาศแค่ตรงนี้นะสำหรับใครที่เดินทางผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็ขอให้ขับด้วยความระมัดระวัง และเดินทางโดยสวัสดิภาพทุกเส้นทางละกันนะคะ